วันนี้ เราจะขอแนะนำ ท่านอาจารย์ ซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับคือท่านอาจารย์เทพ แห่งวัดอรุณ ท่านอาจารย์เทพ เป็นประธาน
สถาบันศาสตร์พระเครื่องสยามครับ
ครับ ท่านได้เป็นประธานสถาบันศาสตร์ พระเครื่องสยามนะครับและวันนี้ขอแนะนำคุณวันสมุทรปราการท่านนะครับซึ่งมีความ
ครับผมครับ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 
สนใจ เรื่องพระเป็นอย่างดี
ครับผม
คุณวันก็ได้สะสมพระ สมเด็จไว้มากมายนะครับแต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกัน เราจะมาสอบถามอาจารย์ เทพวัดอรุณเกี่ยวกับสมเด็จไกเซอร์กันนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไงที่มาที่ไปของสมเด็จไกเซอร์ เกิดขึ้นเมื่อใดและ จะให้ท่านอธิบายถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับ สมเด็จไกเซอร์นะครับเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณครับ เออจริงๆแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณ คุณวัน
คุณวัน
ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เป็น อะไรที่ถือว่าโชคดีนะครับที่มีพระสมเด็จแท้นะครับซึ่ง เชื่อว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้สร้างไว้ รังสรรค์เอาไว้ให้กับพวกเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสมเด็จไกเซอร์เนี่ยนะครับ เอ่อมีชื่อเสียงและเป็นที่นิยม มาตอนที่ สองพันสี่ร้อยสิบสาม คราวที่สมเด็จเอ่อพระเจ้าพระพุทธเจ้าหลวงคือรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสยุโรป เอ่อสมเด็จพระเจ้าตานโตพรหมรังสีได้สร้างพระพิมพ์ไกเซอร์ให้พระองค์ติดตัวไปด้วยนะครับมีอยู่วันหนึ่งเขาเข้าเข้าไป เข้าไปพบกับ เอ่อ เอ่อไกเซอร์ท่านไกเซอร์นะครับนะ
สมเด็จไกเซอร์
ประธานาธิบดีหรืออะไรนั่นแหละครับนะ ทีนี้ว่าในเสื้อของท่านเนี่ย ในเสื้อของ รัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับในกระเป๋าเสื้อเนี่ย มี มีแสงปรากฏขึ้นนะครับ ทำให้พระเจ้าไกเซอร์นะครับพระเจ้าไกเซอร์ก็ฉงนสนสนเท่ว่าเฮ้ยทำไม ท่านถึงมีแสงอะไรอยู่ในกระเป๋าพระอยู่ในกระเป๋า
กระเป๋าเสื้อ
กระเป๋าเสื้อ
ครับผม
ก็เลยถามสมเอ่อพระเจ้าอยู่หัวล้อเอ่อพระเจ้าอยู่หัวว่า ท่านมีอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือทำไมมีแสงเรืองหล่อขนาดนี้ เออสมเด็จเอ่อพระพุทธเจ้าหลวงหรือเราห้าก็เลยบอกว่า อันนี้เป็นเป็นพระคนไทยเรียกว่าพระ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้คนคนไทยแล้วก็เชื่อว่าจะคุ้มครองภัยให้กับคนที่พกติดตัวไว้ อ่านะเมื่อท่านถามมาก็เลยถือโอกาสนี้ ถวายท่านเป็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 นของขวัญในการพบกันนะครับ เอ่อพระเจ้าไกเซอร์ก็ด้วยความด้วยความสนใจอยู่แล้วนะครับปิติหรือจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่ ก็เก็บเอาไว้ติดตัวตลอด ได้ข่าวมาว่าท่านพระเจ้าไกเซอร์เนี่ยถูกลอบสังหารลอบปลงพระชนม์อะไรบ่อยครั้งนะครับทางทางนั้นนะครับแต่ก็รอดตายมาทุกครั้ง
ครับ
ก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าเล่ากันมาว่า เป็นพระซึ่งให้ความมีความศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เอ่อคุ้มครองเรื่องของพยานอันตรายได้แต่จริงๆแล้วองค์พระเนี่ย รอบด้านแล้วครับร้อยแปดประการอยู่ในนี้มีพุทธคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดมีหมดแล้วครับคงกระพันชาตรีนะครับมีหมดนะครับแต่ทีนี้มาดังเอาพศสองสี่หนึ่งสาม
แคล้วคลาดด้วย
ทั้งทั้งที่ จริงๆแล้วเนี่ยพระไกเซอร์เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ก่อนสองสามเก้าศูนย์ สี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีเอกลักษณ์ของสองสามเก้าศูนย์อยู่ สองสี่หนึ่งสามอยู่นะครับ เรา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 บอกไม่ได้ว่า อันไหนสร้างก่อนสร้างหลังแต่ดูจากความเก่ายุบย่นเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้
เหี่ยวย่น
พอได้อยู่นะครับทีนี้ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่า เอ่อลักษณะองค์ก็พิมพ์พิมพ์เหมือนกับพิมพ์เศียรโล้นเนี่ยนะครับสมัยโบราณแต่เพิ่มที่ฐาน ฐานเป็นบัวสามดอกก็มีนะครับ เป็นเป็นฐานสิงห์ก็มีนะครับนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะฮะฐานสิงห์แล้วก็มีลายรอบด้วยบัวข้างล่างกลีบบัวข้างล่างก็มีนะครับแต่นี้ขนาดขนาดก็มีตั้งแต่ใหญ่จัมโบ้ก็มีรองจัมโบ้บิ๊กก็มี
อืม
ขนาดมาตรฐานก็มีเท่าสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีนะครับ
เท่า เท่าสมเด็จทั่วไป
ใช่เท่าสมเด็จชิ้นฟักก็มีคือลองลงมาอีกนิดหนึ่งก็มี มีทั้งหมดเท่าที่ผมเคยผ่านมานะครับใครจะยังไงก็แล้วแต่ผมมาอ่านมาห้าไซส์ มี big ใหญ่เออ big big แล้วก็รอง big แล้วก็สี่เหลี่ยมชิ้นฟักแล้วก็พิมพ์เล็กลงมาหน่อยแล้วก็จิ๋ว
คะแนนใช่ไหม
คะแนนเหมือนเหมือนคะแนนนะครับนะแต่แต่ละอย่างนะครับแต่พิมพ์ทรงก็ฐานเถินก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่เราก็ยังหาจุด ไม่ได้ว่าองค์ที่พระเจ้าไกเซอร์ได้ไปนั้นนะเป็นพิมพ์ฐานบัวหรือฐานสิงห์
อืม
ประวัติไม่ได้บอกเอาไว้เพียงแต่ว่าเป็นไกเซอร์หรือประวัติอาจจะไม่ชัดเจนนะครับก็ไม่ขอพูดในที่นี้เอาเป็นว่าพิมพ์นี้กันแล้วกัน สำหรับสำหรับของ เอฟ ซี ท่านนี้ที่เอามาคือคุณวินนะครับ
ครับ คุณวันสมุทรปราการนะ
คุณวันคุณวันสมุทรปราการเนี่ยโอเค โอ้โหดีมากครับใช้ได้เลยนะครับแต่อย่าไปอย่าไป อย่าไปสนใจว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราดูความเก่า
สวยเลยใช่ไหมฮะ
นะครับสวยยุบย่นเขาลงชาติปิดทองเอาไว้นะครับเอ่อลงรักปิดทองเอาไว้เรามาดูที่ทองคำนะครับ
ครับ
ก็ดีนะครับแล้วก็ตัวเนื้อเลอตัว ตัวลักก็ดีนะครับเห็นไหมฮะจะยุบย่นนะครับสีมันกลมกลืนเห็นไหมฮะเห็นไหม
ครับ
มันมันจะไม่ไม่ไม่เอ่อไม่ใหม่นะครับแล้วก็จะล่อนปริแตกนะครับอันนี้และต้องตัวรวมถึงวรรณะด้วยนะครับนะ
ครับขนาดนี้คือขนาดใหญ่สุดเลยป่ะครับ
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกไซส์หนึ่งนะ
มีใหญ่กว่านี้อีกนะ
เท่าที่ผมเห็นมานะ
อืม
นี่มันลองบิ๊กเห็นไหมขนาดสององค์นี้เนี่ยมาเทียบกันนะนะเห็นไหม
ก็มีขนาดแตกต่างกัน
ว่าขนาดแตกต่างกันนิดหน่อยคือคือขนาดเนี่ยเอาว่าเป็นใหญ่แต่ทีนี้มาตรฐานเนี่ย มันมันมันยังวัดกันไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนแกะแบบออกมาไม่เหมือนกันเครื่องไม้เครื่องมือในการสร้างไม่เหมือนกันนะครับ
แสดงว่ามีหลายบล็อกเลยฮะอาจารย์
มีหลายบล็อกครับมีหลายบล็อกมีหลายบล็อกมากถ้าบล็อกเดียวคงไม่นั่นแต่นี้เรื่องของบล็อกเนี่ยการแกะบล็อกเนี่ย เอ่อประยุกต์แล้วสองสี่หนึ่งสี่ สอง สองสี่หนึ่งสามแล้วเนี่ยเอ่อการทำบล็อกเนี่ยรู้สึกจะช่างหลวงจะเป็นคนแกะนะ
ครับ
เห็นไหมฮะยังมีความคมชัดลึกเห็นไหมนะ
อืม
แล้วก็เส้นสายเนี่ยจะคือเครื่องมือพิเศษอะนะอันเล็กๆนะครับแต่ช่างชาวบ้านธรรมดาก็คงจะมีแต่ เหล็กแหลมเหล็กไปตีแล้วก็มาเผาไฟแล้วก็ทำเป็นคมมารับเท่านั้นเอง
อ่าครับ
มันมันสู้สู้หินเออเหล็กเหล็กกล้าจากของนอกไม่ได้นะครับเห็นไหมนะก็ยินดีด้วยนะครับ
อาอาจารย์ครับอ่าวาระในการสร้างภาคไกเซอร์เนี่ยแสดงว่ามีหลายวาระ
มีหลายวาระครับ
ครับเริ่มตั้งแต่ปีสองสามก่อนสอง
สองสามก่อนสองสามเก้าศูนย์ก็น่าจะมีแล้ว
อ๋อฮะ
นะครับเพราะเป็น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 ยุคปลายแล้วนะครับ
อ่าแล้วก็สร้างกันเรื่อย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นฝีมือของช่างหลวง ช่างหลวงมามีบทบาทเพราะจะเห็นพิมพ์ทรงสวยงามมาก
ๆครับ
นะครับมีมีหลายเนื้อด้วยนะครับมีหลายวาระด้วยนะครับแล้วก็พุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาดนะครับ
ครับผม
อีกอันหนึ่งก็คือคนจีนหรือคนมาเลเซียชอบมากเชื้อสายจีน เอ่อเกี่ยวกับเรื่องค้าขาย
ครับ
ใช่ไหมอุดมสมบูรณ์ นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะผมมีอยู่หลายสิบองค์ก็ เอ่ออาราธนาให้คนอื่นไปหมดแล้ว
ฮะ
เพราะว่าคนมาเลเซียชอบ
สมเด็จไกเซอร์นี่อาจารย์ครับสมเด็จไกเซอร์นี่ท่านเอ่อสมเด็จพุทธทาสโต
คนจีนก็เริ่มชอบ ครับ
เป็นผู้เอ่อลงคาถาอาคมอย่างนี้ไหมฮะ
อ๋อหมดครับท่าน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 ได้ข่าวว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวท่านเองด้วยกับ รัชกาลที่ห้าด้วย
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเราเราให้ไปหาประวัติเอาเองดีกว่า
อืม
นะครับเอ่อไม่อยากจะนั่นนะครับให้ศึกษาค้นคว้าเอาเองนะครับ
ได้ครับ
แต่ตัวสมเด็จโตท่านสร้างไว้เนี่ยนะครับผมบอกให้เลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับสามไตรมาส
อืมมีการสวด
ใช่ครับสวดเอ่อคือสามพรรษา
ครับ
นั่นนะครับ ทุกๆไตรมาสจะมีจะมีอย่างนี้นะครับเอ่อใช้พลังนะครับใช้พลังพลังปลุกเสกนะครับด้วยพระพุทธคุณนะครับด้วยจิตอันแน่วแน่ของพระ
ปลุกเสก ครับ หนึ่ง หนึ่งไตรมาสก็เท่ากับหนึ่งปีสามไตรมาสก็คือสามปีใช่ไหมครับ
สามปีครับหนึ่งไตรมาสจริงๆไตรแปลว่าสามไตรมาสก็คือ
สามเดือน
สามสามเดือนในพรรษา อะไรเงี้ยนะครับเท่านั้นเองนะครับแต่เขานับเป็น
ครับผม อ่า
เอ่อไตรมาสนี้แล้วก็ยังเก็บเอาไว้ไตรมาสหน้าไตรมาสต่อไปก็เป็นสามไตรมาส
ครับ ก็คือปีต่อไป
ก็คือสามปีในตัว
ในช่วงเข้าพรรษา
ใช่ครับ
ครับผม
แต่มันบังเอิญคล้องจองก็สามเดือนสามสามสามเป็นเก้าเห็นไหมเป็นมงคลมหามงคลเห็นไหมเนี่ยพระพุทธพระเอ่อพระเครื่องของท่านจึงจึงมีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะแค่เท่านั้นเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็อย่างอื่นอย่าอย่าอย่าได้ยึดติดอะไรเยอะนะครับดูว่าเราเป็นเอ่อเป็นพระแท้นะครับ
เราเป็นชาวพุทธ
เป็นชาวพุทธนะครับเอาไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะครับ
ครับ ครับผม
ความเป็นสิริมงคลความเป็นมงคลของชีวิตนะครับ
ครับครับครับ ครับ
ให้รู้จักทำความดีนะครับ
อือฮึ
อย่างเดียวอย่าเอาเปรียบ
ครับครับครับ
อย่าคดโกงอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะโดยไม่จำเป็นนะครับแล้วก็
ครับ
อย่าให้ร้ายผู้อื่นเนี่ยสำคัญวาจาเนี่ยท่านถือมาก นะครับอันนี้ขอให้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 โชคโชคดีแล้วครับโชคดีนะก็เก็บความรู้เรื่องของ
สมเด็จไกเซอร์
สมเด็จไกเซอร์นี้ก็คงจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในยามที่เรามาเจอกันโดยบังเอิญนะครับโดยที่ไม่ได้นัดหมายเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวก็เอาเฉพาะเรื่องเอ่อความรู้ที่ได้เรียนรู้มาได้อ่านได้ค้นค้นจากในหนังสือตำรับตำราได้เรื่องจากความศรัทธาในองค์สมเด็จท่านนะครับเอามาเผยแผ่ได้แค่นี้เนี่ยนะครับหนังสือพิมพ์ประชาไทยที่เราเป็นแฟนคลับกันอยู่เนี่ยนะครับ
ในวันนี้
ครับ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 
จุดมุ่งหมายคือเผยแผ่
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดี
ครับ
ให้ทุกคนประกอบแต่คุณงามความดีไม่เอารัดเอาเปรียบสังคม
ครับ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  ครับครับ
นะครับให้เป็นคนดีของสังคมให้ได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คุณจะมีสิ่งใดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ตาม อันที่เห็นเห็นก็คือพระเครื่อง
ครับ
นะครับก็ขอให้เดินตามนี้ไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง จากแฟนคลับหรือจากทีมงานของหนังสือพิมพ์ประชาไทยออนไลน์นะครับ
นิวออนไลน์
เน้นพูดในเรื่องความเป็นจริง เพราะเราเป็นสื่อกลาง
ครับ
ไม่เอ็นเอียงพระท่านมา เอ่อมีคนวันนี้เอามาให้ดูหลายเยอะแยะมากก็ต้องให้เหตุผลกันนะครับว่าว่าว่าเราเป็นสื่อกลางนะ ถ้าถ้าเอานำเสนอไปแล้วมันไม่มีประโยชน์นะครับจะมีโทษมากกว่านะ เราก็ไม่นั่นไปเปลี่ยนเบเบียนเบงหรือไปไปไปความคิดเห็นต่างกับชาวบ้านเขาเราก็ไม่อยากทำ
ครับ
นะครับเอาที่เรารู้แน่ๆนะครับนะ ใช่คือใช่ไม่ใช่ผมก็ไม่ออกรายการให้คุณ
ยึดหลักความถูกต้อง
ถูกต้องครับแน่นอน
ครับผม
ครับครับครับ
นะ นะครับโอกาสต่อไปก็ใครมีอะไรก็เข้ามาดูใน หนังสือพิมพ์นะครับ
ครับในเพจ
ในเพจของประชาไทย
ครับผม
ออนไลน์นะครับยินดีทุกๆต้อนรับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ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 